อาหารปลา ให้ปลาดุก น้องเหมียวก็มาให้กำลังใจด้วย เหมียว จ้ะ โอ้ ทางนี้แข็งแรงกว่าทางนู้นแล้วทิศเพราะว่าเมื่อวานเด็กมันเทอาหารเยอะสงสัยมันอิ่ม พี่ชาย ให้อาหาร น้องพาร์ท น้องพาร์ทอย่าเทแบบนั้นอีกนะลูก
โอ้มันไม่ให้เองมันไม่ให้หรอก
ไม่ให้ <laughs> ตาไม่ให้ ไปดูสระใหญ่กัน จริงๆมะแว้งหมดเลยเหรอทิศบอกหนูที่ทำไมใบมันไม่เหมือนกันอ่ะ นี่มะเขือพวง อ๋อไอ้นี่มะแว้งพี่เกดถอนมะแว้งให้หนูนะวันนั้นอ่ะ นี่ค่ะ นึกว่าเป็นมะเขือพวงค่ะ ที่จริงมะแว้ง เนาะ ที่บ้านหนูก็เป็นมะแว้งเนี่ยแหละ แต่
โอ้มันเล่นน้ำจนขุ่นหมด แล้วก็พูดยาก
พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณ7 โมงเช้า
ผักน้ำ
จ้ะ ผักหนามมีต้นอ่อนไว้โอ้ยหนามบาดนี่ไง นี่ค่ะ นี่ยอดอ่อนๆ
ทางโน้นนะทางโน้นนะลูกไปจะจมน้ำ
ใคร มาแล้วมาดูปลาดุกกันเมื่อกี้ อันนี้
ขอให้ด้วยได้ไหม
ดู ฟองใหญ่
ตัวใหญ่แล้วเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นก่อนเดี๋ยว
ดูตรงไหนที่มันแสงอ่ะนะ
นี่ ชัดเจนดู
เห็นใหญ่ๆเลย
โอ้ โตแล้ว
ไปไกลๆเลย
โยนไกลๆลูก
อย่าไปโยนนอกออกนอกลูกไปอย่าไปเหยียบตะลิงให้มันมากน่าจะพังหลังคา
นี่ตาเอ็ดหลานละ ตาเอ็ดหลานเดี๋ยวเรามาดูปลาดุกกัน นู่นค่ะ อันนี้ลงบ่อดิน เมื่อกี้บ่อซีเมนต์
หนูอย่าจานนี้แล้วลูกมันโยนแล้วมันไปข้างหลังมดมันจะกัดดูนะมันตกเต็มไปหมดอ่ะ
หนูนั่งดูเฉยๆครับ หนูดูเฉยๆลูก น้องพาร์ท ยายจะ
ตรงนู้น
อ๋อ
หนูถ่ายแล้วไงเมื่อกี้
ดูว่า
ประมาณกี่ตัวนะทิศในเนี้ย
ประมาณ 15,000 16,000
16,000 ตัว แล้วก็มีแบบปลาธรรมชาติด้วย มีปลาตัวอื่นมากินไหมหรือมีแต่ปลาดุก
พอลูกพ่อไอ้นี่พอแต่ว่าไอ้ปลาไอ้ปลาใหญ่
สระใหญ่
ไอ้ปลาบึก
ปลาบึก ทิศเอาปลาบึกมาลงเหรอ
ปลาบึกลง50
โอ้โห
10 30
หนูอย่านะลูก อย่าทำเดี๋ยวตา เดี๋ยวตาตีเอา
ปลาบึกไม่ตาย
ไปดูลูกไปดูปลาบึกปลาบึกตัวใหญ่
ไม่อยากร้อง
ดูทางเดิน อุ้ยเงาะออกลูกลูกนึง หลงทิศเห็นเปล่า เห็นนะคะให้ดูเงาะ นี่มีเงาะหลงเหลืออยู่หนึ่งลูก นี่หนูกำลังถ่ายรูปเงาะ น้องหนาไม่เห็นแน่เลย อุ้ยทางชันมากเลยค่ะ น้องพัดไปทางนู้นลูกน้องพัดไปทางนู้น เดี๋ยวยายจะ
ไม่นานไม่มาถึง
มันไม่มาเหรอทิศ
มันตื่นในพวกเขาเล่นน้ำหมู่บ้านนะมั้ง
ตัวมันโตยังอาทิตย์
มันยังไม่โตหรอก
มาแล้ว มีปลาซิวด้วย
น้ำหมดครับ
น้ำก็ลึกด้วยเนาะ อุ้ยมาแล้ว แต่ไม่เห็นตัว
มองมันไม่เห็นหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนูอย่าไปเล่นน้ำหรอกให้ปลามันมา
มีดอกบัว
ไปเล่นน้ำมันตื่นหมด
ปลาบึกเหรอทิศ
ไม่ปลาบึกปลามันมอง บุกดิกบุกดิก
รอดูมัน เต็มเลย ถ้าเราพูดมันก็จะไม่มาเนาะที
ใช่
โอ้ยปลาซิวเต็มเลยอะ เห็นปลาซิวไหม เห็นไหมอุ้ยมาเป็นแถวเลย ปลาซิวมาเป็นขบวนนี่ค่ะ เป็นขบวนเลย มากินอาหาร เม็ดเดียวก็อิ่มแล้วปลาซิวอาทิตย์
มันมาไกลมันไม่เข้าไกล
ฉันกลัว สวย
เล่นน้ำบ่อย
ทิศนี่ต้นอะไร ถ้าเราเอาต้นสำรองมาปลูกไว้สักต้นจะดีเนาะ มันยังไม่ขึ้นทีเดียวหรอกทิศมันเหมือนชะมวงอะแหละวางเอาไว้กับพื้นอะ ยังไงก็ขึ้นอยู่จันอะมันอยู่ชอบที่ชื้นๆตรงไหนชื้นๆทิศวางเลยเนี่ยหนูว่าแถวเนี้ย แถวข้างล่างเนี้ยขอบสระ โอ้ยเงาะหลงฤดูเหรอทิศ
ลงไม่รู้ละ
น้องแพะน้องพัดเนาะหนูอย่าไปตรงนู้นเดี๋ยวลื่นตกน้ำมานี่ ไป เดี๋ยวยายเก็บเงาะให้มีลูกหนึ่ง
นั่นไง
ฮะ ใช่ เดี๋ยวขึ้นก่อน ขึ้นก่อน มันเสียหรือเปล่า มันหมดหน้ามันแล้วอะลูก
เสีย
เดี๋ยวนะ ไม่รู้ยายจะเก็บถึงหรือเปล่า โอ้ย โอ้ย เก็บไม่ถึง เดี๋ยววางกล้องก่อน วางกล้องก่อนค่ะ นี่ค่ะ เหลืออยู่ลูกเดียวหลานจะกิน เออ มดเต็มเลยลูก เอาหาหลานไม่เจอเดี๋ยวนะเดี๋ยวยายเคาะมดก่อน มด <laughs> ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าอ่ะถือก่อนลูกเดี๋ยวยายปัดมดก่อนดูมดเต็มมือยายเลยอุ้ยไป เคาะลูกเคาะ เอาไปให้แม่ดูก่อนแล้วค่อยไปกินที่บ้าน
เสียแล้วเห็นแล้วไง
ไม่เสียหรอกลูกเอาไปดูไปกินที่บ้านไปแกะดู มันหมดแล้วลูกมันหมดหน้าแล้วไปน้องพัดเดินลูก โอ้ย มดกัดยาย หนูเดินก่อนยาย ต้นนู้นมีหรือเปล่าไม่รู้ เงาะอ่ะ นู่นก็ต้นเงาะนะลูกนู่นอ่ะ ไม่มีลูกแล้วลูกถ้ามีมันจะแดงๆมันหมดหน้าแล้ว ตาเดินสำรวจ
สำรวจอะไรอ่ะ
ต้นเผือกนะลูกเนี่ยเผือกหอม เผือกหอมนะทิศเนาะ
ทำไมอ่ะ
เผือกไงเอามาต้มกินอร่อยอ่ะ เอาไปเผาอร่อยลูก ไหนยายดูเงาะหน่อยดิ เดี๋ยวเอาไปให้แม่ดูว่าเงาะมันยังเหลืออยู่หนึ่งลูก <laughs> ยายเก็บให้ ไปเดินเร็วๆลูกเดินไปก่อน โอ้โห มดกัด หนุ่มๆเด็กๆยังช่วยกันทำบ้านอยู่ <laughs> ได้ลูกเดียวไม่รู้เสียหรือเปล่า
ได้มองต้นทุเรียน
จะกระแลนขึ้นไปนั่งบนรถทำไม งัว น้องงัว พี่งัว เดี๋ยวไปดูเงาะดิ น้อยน้อยเสียไหม น้องพัดเดี๋ยวลูกให้ยายดูก่อน
ไม่เสีย
เอามาให้ยายดูดิเสียไหม
ไม่เสีย
โอ้
เดี๋ยวหล่นไม่ได้กินลูกกินลูกกินกิน
กินเลยลูก <laughs> ว่านชักมดลูกอันนี้ต้นเร่ว เร่วหายเหี่ยวแล้วทิศ เดี๋ยวหนูเด็ดอันนี้ออก รางจืด นี่ใบรางเผารางจืด รางจืดเผา นี่ค่ะ ต้นเร่ว เร่วหอมแต่เมื่อกี้ มาถอนหญ้าตรงนี้โดนเห็นไหมคะ ตำแย นี่โดนเข้าไปนะคะตำแยไฟตำแยไฟตำแยช้างไม่รู้เรียกอะไรนี่ เมื่อกี้โดนเข้าไปคันมากเพราะว่าจะมาเด็ดเอานี้ค่ะ เอา นี่ค่ะ ดอกผักชีฝรั่ง จะเอาไปปลูก ไม่มีเมล็ดเลยเมล็ดร่วงหมดแล้วมีนิดหน่อย เอาไปตำน้ำพริกแกงก็ นี่มีเมล็ดไหม เมล็ดร่วงหมดแล้ว นี่มีไหมอ่ะ มีนิดหน่อย มีแค่นี้ นี่ ไข่ไก่ค่ะไข่ร้างรัง เดี๋ยวเอาไปต้มกิน ล้างก่อน มันลอย เห็นไหมคะ เดี๋ยวไปเอาสกอตไบรท์มาล้างก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปต้มกันค่ะ ไปต้มกันค่ะ นี่ เตาไฟ โอ้ย จะโดนกระทะร้อนไหมเนี่ย ปึ๊บ ไฟอ่อนๆเดี๋ยวจะแตก สงสัยจะสุกแล้ว เอาขึ้นมาดูกัน ร้อน ร้อน
ไปดูแล้ว
ร้อน ร้อน
เอาไข่อะไรมาต้มเนี่ยไข่แจ้
ไข่ข้าว ไข่ร้างรังแต่ไม่รู้ว่า มันจะเป็นตัวหรือเปล่า นี่ถ้าเป็นตัวก็ ไม่กล้ากิน สุกไหม ไม่กล้ากินมันมีตัว
เนี่ย
เดี๋ยว เอาไปให้พี่ชายกิน ทิศ
กินไม่หมดมึงเอาไปเถอะมันบอกว่ากินไม่หมด
ทิศ ทิศ ทิศมันเป็นตัวทิศกินให้หนูหน่อยปอกให้แล้ว
พี่ไม่กินหรอก
เอา แล้วใครจะกินล่ะเนี่ย
มีฟอง
2 4 6 8 9 ฟองอาทิตย์ ไหนลูกมัน
อืม
กินแต่เนื้อมันเหรอทิศ
อืม
เป็นไงอร่อยไหมอันเนี้ย
โอ้ยอันนั้นแหละอร่อยที่สุดแหละ
อร่อยไหมทิศ
อืมเนื้อแน่นดีเนื้อแน่น
แน่นกรุบกรุบอร่อยเหนียวเหนียวหนุกหนุก
เอออันนี้ไว้ให้แมว
เดี๋ยวหนู <laughs> ทิศยังไม่กล้ากิน เดี๋ยว
ที่ญี่ปุ่น
นี่ เขาไม่กล้ากิน เป็นไก่แล้ว เดี๋ยวกินลูกอื่น กินขึ้น อู้พี่ทำไมมันไม่มีแม่ฟักทำไมมันเป็นตัวหมดเลยอะ ทิศมันเป็นตัวหมดเลยสงสัยทิศจะกินอีกแล้ว
อร่อยนะเงาะ